เรื่อง PDF ep 5 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ EP 5 นี้เราก็จะพูดถึงการเข้าถึงรูปภาพโดยให้ Be My Eye นะครับ อธิบายลักษณะภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ รับชมวิดีโอจาก YouTube คุณผู้ชมเคยประสบกับปัญหาไหมครับว่าโปรดสแกน QR Code นี้ เราก็กว่าจะเอาโทรศัพท์มาสแกนนะฮะ ก็อาจจะเกิดปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ อาจจะเกิดความยุ่งยาก แต่ถ้าเราใช้ Be My Eye เราก็กดแคปหน้าจอได้ทันที แล้ว Be My Eye ก็จะอธิบายข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอให้กับเราฟังนะครับ แม้แต่คอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมี pop-up ข้อความบางอย่างที่ปรากฏอยู่บนหน้าจออย่างหลากหลายเช่นกันครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาใช้ Be My Eye นะครับ เพื่ออธิบายหน้าจอ นั่นรวมไปถึงการอ่านไฟล์ e-book ต่างๆ บนเว็บไซต์ด้วยนะครับ Be My Eye ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะ ที่จะทำให้เราพยายามที่จะเข้าถึงข้อมูลโดยวิธีการอย่างหลากหลายมากขึ้น ตอนนี้นะครับผมก็ติดตั้ง Be My Eye แล้วนะครับ ก็จะเปิดแอปพลิเคชันหรือโปรแกรม Be My Eye ขึ้นมานะครับ ก็ Start เมนูนะครับ
Start window, search window, search box, edit, search for apps, settings, and documents blank.
หลังจากนั้นก็จะพิมพ์ BE นะครับ
B, E, Be My Eyes, app, press right to switch.
ถ้าของใครพิมพ์ BE แล้วยังไม่ขึ้น Be My Eye ก็ให้วรรคแล้วก็ใส่ตัว M เพิ่มเข้าไปนะครับ
Be My Eyes, Be My Eyes window.
เมื่อเจอ Be My Eye แล้วนะครับ
Describe my screen.
ก็ให้กด Windows M มาทีนึงนะครับ
Desktop list.
ผมจะลองสำรวจดูนะครับว่าหน้าจอของผมมีอะไรปรากฏขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ผมก็นอกจากไอคอนแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามีอะไรปรากฏอยู่บนหน้าจอ
Be My Eye, Be My Eyes.
เดี๋ยวเรามาดูคีย์ลัดกันนะครับ
Take picture, use describe, take, describe my screen. Keyboard shortcut Alt plus CTRL plus H, but.
Alt plus CTRL plus H นะครับ
Death.
ก็คือให้กด Alternate Control แล้วก็ H ฮ่องกงครับ
Be My Eyes, Be My Eyes window, Be My Eye tab selected.
หน้าจอแสดงข้อมูลหลายอย่าง เริ่มจากด้านบนมีข้อความว่า
Good afternoon.
และข่าวจาก
Chaos.
ที่ระบุว่าหลวงพี่ไปใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่สแกนหน้าไม่ผ่าน
โอ้
เจ้าของร้านต้องเลิกรับให้
มีข่าว
ด้านล่างมีข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นที่กำลังเป็นที่นิยม โดยหุ้นของ
True Corporation P.
มีราคา 11.50 เพิ่มขึ้น 3.60 นอกจากนี้ยังมีข่าวจาก
Percent. Ferrith Money.
เกี่ยวกับการลงทุนแบบเลิศปรางและข่าวจาก
Chaos.
เกี่ยวกับเด็กหญิงวัย 12 ปีที่พบเครื่องรางอียิปต์อายุเก่าแก่กว่า 3,500 ปี ด้านล่างสุดมีข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศที่บ้านใหม่ อุณหภูมิ 31 องศาเซลเซียส และคุณภาพอากาศอยู่ในระดับ 71
โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิดเจ็ตการแสดงข้อมูล ซึ่ง ทาง Windows หรือว่า ข่าวต่างๆนะครับ ที่เราเคยไปติดตามไว้นะครับ อาจจะให้สิทธิ์ในการนำเสนอข้อมูล ก็จะถูกดึงขึ้นมาแสดงผลนะครับ การดูคลิปวิดีโอสื่อการสอนต่างๆใน YouTube นะครับ เราก็สามารถใช้ ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือการ describe my screen หรือการอธิบายสิ่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะครับ เพื่อทำให้เราสามารถที่จะรู้เข้าใจได้ครับว่าภาพที่ปรากฏขึ้น หรือว่าข้อมูลที่แสดงผลอยู่นั้น มีลักษณะเป็นอย่างไร ก็จะคล้ายกับการที่เรานำไฟล์ภาพนะครับ เข้าไปในโปรแกรม แต่ว่า ในที่นี้เราก็ไม่ต้องอัปโหลดภาพ เราก็กดถ่ายภาพหน้าจอนะครับ ครับและนี่ก็คือวิธีการหนึ่งนะครับ ในการเข้าถึงข้อมูลโดยใช้ Be My Eye นะครับ EP ถัดไปนะครับ เรื่อง PDF ของเราก็จะได้นำเสนอวิธีการอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ นอกจาก Be My Eye ก็จะมานำเสนอวิธีการเข้าถึงไฟล์โดยใช้ Google Drive นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ ได้ติดตามรับชมรายการเรื่อง PDF ของเราใน EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ